ดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาป้อนอย่าง
อินทผลัม
อินทผลัมอบ
แช่อิ่ม
อบบอก
อบมั้ง
ไม่รู้ <laughs> จากคุณแม่ใหม่นะคะ ท่านส่งเข้ามาให้เป็นอาหารเสริมของพี่เฟิร์นนะคะ นี่ก่อนไปทำงาน ร่วงหมดแล้วพี่เฟิร์นต้องเอาใส่ยังไง เอาใส่ปากเลย
โอ้ย
เอาปาก นี่
หวานเด้
หวานนะเนาะ
อ่า
นั่นนั่นนั่นอร่อยไหมพี่เฟิร์นทำไมไม่เอาใส่ปากเยอะ ดูเขาจะเอามือจับ ดูเขาโยนใส่
กัดมือไป
อ้วน อร่อยไหม ฟินมากค่ะ คุณแม่ ขอบคุณนะคะ ที่ส่งมาให้ทานของอร่อยอร่อยหวานๆนะคะ ก่อนออกไปทำงานนะคะ
หมดแล้วครับ
แล้วค่ะขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ
ครับ